สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันน้องแอนมาบอกสู่ฟังครับผมความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับผม น้องแอนครับ เพิ่นว่าเพิ่นฝัน เห็นพระเกจิ แต่เพิ่นบ่เคยฮู้เลยว่า พระองค์นี้ท่านนี้เป็นไผ แต่จังใดจังใดไปฝันเห็นฝันเห็นสองเทื่อแล้ว เพิ่นว่าฝันเห็นนี่สองเทื่อแล้วเพิ่นว่าก่อนสิมาฝันเห็นพระอาจารย์รูปนี้ งวดน่ะงวดนั้นฝันเห็นหลวงปู่ศิลาว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าความฝันให้บ่าวหนองฟัง แต่ว่ามามื้อนี้ เพิ่นเลยบอกสู่ฟัง เพิ่นถามบ่าวหนองว่า บ่าวหนองฮู้จักพระอาจารย์ต้อมบ่ พระอาจารย์ต้อมเป็นเกจิ หนุ่ม แล้วค่อนข้างจะ ดังด้วย ถ้าผู้ใดฮู้จัก พระอาจารย์ต้อมอยู่ร้อยเอ็ดครับวัดท่าสะแบง นะครับเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ฮู้จัก เลยเป็นหยังจังได๋ไปฝันเห็นบ่าวหนองเลยถามว่า เพิ่นตอนแรกเพิ่นสิให้บ่าวหนองตีฝันให้ล่ะว่าฝันแบบนี้ ตีให้แหน่เป็นแบบใดบ่าวหนองก็เลยว่า เอาอายุ เน้นเอาอายุของพระอาจารย์เลยว่าซั่นถ้าฝันเห็น เพราะว่า เราเพิ่งอายุ เขาเพิ่งฉลองวันวันวันเกิดเพิ่นยี่สิบสิงหาครับผม วันเกิดพระอาจารย์ต้อมวันที่ยี่สิบสิงหา แล้วก็ บัดนี้บ่าวหนองก็ได้ถามรายละเอียดเพิ่นว่าฝันแบบใดลักษณะแบบใดเพิ่นฝันว่า อัน เป็นงานเป็นงานปลุกเสกพระเครื่อง เป็นงานปลุกเสกพระและเพิ่นได้ไปร่วมงานไปร่วมในพิธีเพิ่นว่าจังซี่นะ เพราะบัดนี้ เพิ่นก็เหลียวไปเห็น พระ รูปหนึ่ง องค์สง่างามแฮงว่าซั่น เป็นพระหนุ่ม แต่ว่า สง่างามแฮง เพิ่นก็บ่ฮู้เด้ตอนแรกบ่ทันฮู้ว่าเป็นไผ บัดนี้เพิ่นก็เลยได้มีโอกาส ได้คลานเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ไปถามว่า อัน พระเกจิองค์นี้ชื่อหยังเพิ่นถามเด้ บัดนี้พระอาจารย์ต้อมเลยว่าอ๋อ ชื่อพระอาจารย์ต้อมเพิ่นว่าซี่ แล้วก็เลย งงอยู่ในในฝันว่าผู้ใดพระอาจารย์ต้อม บัดนี้เพิ่นก็เลย สะดุ้งตื่นขึ้นมาเพิ่นก็เลยทักมาหาบ่าวหน่อง เพิ่นว่าบ่าวหน่อง อันฮู้จักพระอาจารย์ต้อมบ่ บ่าวหน่องว่าเคยได้ยินชื่ออยู่ พระอายุบ่หลายดอกแต่ว่าค่อนข้างจะดังนะ สายหลวงพ่อคูณ นะสายหลวงพ่อคูณเพิ่นก็จะมีพระอาจารย์สุริยันจังซี่ แล้วก็ พระอาจารย์ต้อมเพิ่นสิสายเดียวกัน บ่าวหน่องเป็นหยังล่ะ อยากฮู้แล้วก็แปลฝันให้แหน่เพิ่นว่า หนูก็บ่เคยเห็นหนูก็บ่เคยฮู้จักดอกว่าพระอาจารย์ต้อมนี่เป็นผู้ใดบ่เคยเห็นฮอดหน้า มาเห็นหน้าในฝันนี่ล่ะบัดนี้บ่าวหน่องก็เลยเอารูปพระอาจารย์ต้อมนั่นล่ะ ให้เพิ่นเบิ่ง เพิ่นว่าโอ้ยแม่นเลยบ่าวหน่องเอ้ยว่าซั่น แม่นเลยผู้นี้เลยว่าซั่น บัดนี้ เพิ่นเพิ่งฉลองวันเกิดไปเมื่อวันที่ยี่สิบสิงหาที่ผ่านมา พระอาจารย์ต้อมครับ อายุเพิ่นสี่สิบสองปี ยี่สิบสองพรรษา อันนี้คืออายุ ครบสี่สิบสองปี ถ้าครบสี่สิบสองปี แสดงว่าเราเกิดสองห้าสองห้าแม่นว่าสี่สิบสองปี สองห้าสองห้าเพราะว่าบ่าวหน่องก็สี่สิบสี่ สี่สิบสี่สิเข้าสี่สิบห้า ประมาณนี้ สองห้าสองห้าเพราะว่าบ่าวหน่องเกิดสองห้าสองสอง เนี่ยจะอยู่ประมาณนี้แหละเนาะแม่นบ่ ลองนะครับเด้ออายุ ของพระอาจารย์ต้อมสี่สิบสองปี แล้วก็ยี่สิบสองพรรษา บ่าวหนองวาลินเอาซ้ำนี่ล่ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้เว้าอีหยังแค่เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นพระอาจารย์ต้อมทั้งๆที่เพิ่นก็บ่เคย ฮู้จักเลย บ่เคยฮู้จักเลยว่าพระอาจารย์ต้อมนี่เป็นไผ บ่าวหนองก็เลยโอ้ฝันดีแฮงเด้อ ฝันดีเด้ฝันเห็นพระเกจินี่ถือว่าฝันดี บัดนี้บ่าวหนองก็เลยว่า บ่าวหนองมักเลขเก่าอยู่เด้เพิ่นว่า เจ็ดแปดเก้า แล้วก็หกเจ็ดแปดนี่บ่าวหนองยังมักอยู่ ยังมักอยู่แต่ว่าบ่าวหนองให้เลขต้องงวดไว้ก็คือ หยังก็ หกเจ็ดเก้าบ่ แม่นบ่เลขต้องงวดบ่าวหนองหลงคือกันเด้ให้เลขต้องงวดไว้ก็ลืมคือกันหรือแปดเจ็ดเก้าเออแปดเจ็ดเก้า อันนี้คือเลขต้องงวดของบ่าวหนอง บัดนี้ก็ ลองเบิ่งเด้อเพิ่นว่า ลองเบิ่งเพื่อได้โชคไปนำกันดอก ตอนนั้นแต่ว่าก่อนเลขสิออกกับฝันเห็นหลวงปู่ศิลาเพิ่นก็ได้รับโชคอยู่ แต่เพิ่นก็บ่ได้บอกว่าเพิ่นถือตัวใด กันส่วนมากคนสิถือหกเจ็ดละหลายกว่า สองแปด สองแปดนี่คน คนถือหน่อยอยู่เพราะว่ามันเป็นเลขอั้นเนาะมันอั้นอยู่ตลอดอั้นอยู่ทั้งปีแล้วก็อั้นอยู่ทุกงวดเลขสองแปด ส่วนมากหกเจ็ด ถามถามเบิ่งก็บ่ค่อยอั้นส่วนมากสิอั้นเจ็ดเก้า แต่ว่า ก็อย่าเพิ่งถิ่มเด้อเลขเจ็ดเก้านี่มันวนๆเวียนๆอยู่นำกันอยู่นี่ล่ะ มันออก หกเจ็ด กับ แล้วก็ คันบ่คันคันบ่เจ็ดเก้าก็หกหนึ่งเด้อ หกหนึ่ง มันบ่แน่เด้หกหนึ่งเก้าหนึ่งสิ อย่าถิ่ม มันอาจสิมาตลบหลังเฮาก็ได้เพราะว่างวดวันคนซื้อหลาย คนซื้อหนึ่งหก หนึ่งเก้า เจ็ดเก้า ซื้อหลายแฮงเท่าที่ถามถามกันมาเลขสามโตนี่คนซื้อหลาย หนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วก็เจ็ดเก้างวดหันคนซื้อหลายแล้วก็เป็นเลขอัดนำแต่งวดนี้ ที่เป็นจังใดก็มีผู้ใดบอกได้แต่ว่าซื้อติดๆด้วยน้ำแน่เลขสามหางนี่หนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วก็ เจ็ดเก้า ซื้อติดๆไว้น้ำแน่ แล้วก็หลายคนที่บ่าวหน่องสอบถามกันมา ก็ยังซื้อเลขเจ็ดเก้าอยู่ ถึงสิได้เลขตัวใหม่มากก็สร้างแต่ว่าเลขเจ็ดเก้าบ่ถิ่ม บ่มีผู้ใดถิ่มเลขเจ็ดเก้าสักคนเลย ที่ทำถามมา เป็นสิบสิบคนนี่ เพิ่นว่าสินำอีกเบิ่งก่อน สินำจนกว่ามันสิออกอีกว่าซั่น อ่ะก็ลองเบิ่งเนาะมักไผมักมันครับจังใดก็ ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งกันยาหกเจ็ดฟังบ่าวหน่องไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะไว้ถ้าเปรียบเทียบกับคลิปอื่นๆไว้ถ้าเปรียบเทียบกับ คลิปเลขของท่านท่านอื่นอาจารย์ท่านท่านอื่นเอามาเปรียบเทียบกันเพื่อมักไปนำกันเพื่อมันตรงกัน นะครับเนาะ ลองพิจารณามันครับเด้อ เลขอายุพระอาจารย์ต้อมครับสี่สิบสองปี ยี่สิบสองพรรษา เพิ่งฉลองครบรอบสี่สิบสองปีก็วันที่ยี่สิบสิงหาหกเจ็ด คนถือ เลขนะอาจารย์ต้อมก็ค่อนข้างจะหลายเพราะว่าหยัง เพิ่นสิเน้นเลขพศ เลขอายุเนาะที่ที่บ่าวหนองเคยถาม บางคนก็ซื้อเลขเลขวันเกิดแล้วก็พศที่จะฉลองวันเกิดก็คือสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่ะก็ลองเบิ่งงวดนี้บ่แน่ครับอาจสิเข้าบนหรือเข้าล่างแต่ว่าเลขสองสองบ่าวหนองก็งามเลยเพราะว่า เป็นเลขพศเกิดบ่าวหนองเนาะ บ่าวหนองก็เกิดวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดเดือนสิบ สองห้าสองสองตอนนี้อายุสี่สิบสี่ปี จะเข้าสี่สิบห้าปีวันที่ สิบเอ็ดตุลาที่ที่จะฮอดนี่ อ่ะอย่างไรก็ขอทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนามีโชคไปนำกันครับงวดวันที่หนึ่งกันยายนหกเจ็ดสวัสดีครับ